สวัสดีค่ะ วันนี้ลดามีคลิปที่น่ารักมาฝากกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้จากช่อง Katie Kauf ของคุณเคที่สาวชาวอเมริกันที่มีผู้ติดตามกว่า ห้าหมื่น คนค่ะ ช่องนี้เป็นช่องท่องเที่ยวของคุณเคที่ที่เธอเดินทางไปเที่ยวอย่างประเทศต่างๆด้วยตัวคนเดียวค่ะและครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวประเทศไทยของคุณเคที่ เธอบอกว่าไม่เคยอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยอาหารมากมายขนาดนี้มาก่อน ทุกอย่างดูแปลกตาไปหมด แม้ว่าจะอยู่เมืองไทยมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตามค่ะ และวันนี้คุณเคที่ก็ตั้งใจมากๆ ที่จะไปกินอาหารไทยที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้มาที่ร้านแรกกันค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านไอศครีมสโมสร คุณเคที่บอกว่าร้านนี้มีชื่อเสียงเรื่องไอศครีมมาก มีคอนเซปต์เรียบง่ายแต่ว่าอร่อย ไม่น่าเชื่อว่ายังไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน มาดูที่เมนูกันเลยดีกว่าค่ะ เธอบอกว่านี่คือเมนูไอศครีม เมนูแรกคือ Banana Creme Brulee ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาท จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ และอีกเมนูคืออุจิมัทฉะลาวา ราคา สองร้อยสิบห้า บาท ราคาจะถูกกว่าเมนูแรกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เธอแทบจะรอไม่ไหว อยากจะลองกินเต็มที่แล้วล่ะค่ะ ราคาไอศครีมสองถ้วยนี้รวมกันก็ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยบาทไทย ซึ่งถือว่าราคาสูงมาก แต่เธอก็อยากลองพิสูจน์ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะเป็นร้านที่ได้รับความนิยมมากเลยค่ะแล้วเธอก็ลองกินถ้วยแรกก่อน โดยลองกินที่เนื้อครีมที่กรอบคล้ายคัสตาร์ด พอกินเข้าไปเธอก็ว่า อืม นี่เป็นรสชาติของครีมบรูเล่ น้ำเสียงเธอดูพึงพอใจมาก แล้วก็ตักกินต่อ เธอบอกว่ารสชาติไอศครีมเข้ากันมาก ครีมคัสตาร์ดในถ้วย ถัดมาที่ไอศครีมถ้วยต่อไป ถ้วยนี้คุณเคที่บอกว่าหน้าตามันเหมือนทีรามิสุมากๆ แต่พอได้กินเข้าไปเธอถึงกับร้องว้าว และพูดว่าอร่อยมาก อร่อยแบบไม่ต้องมีไอศครีมเลยก็ได้ แค่เฉพาะตัวครีมทีรามิสุอย่างเดียวก็อร่อยมาก ส่วนในถ้วยยังมีเนื้อเค้กซ่อนอยู่อีกทั้งก้อน นี่น่าทึ่งมากๆและจากที่ได้กินไปทั้งสองเมนูแล้ว เธอบอกว่ามันต่างจากที่เธอคิดไว้มากเหมือนกันค่ะ แล้วเธอก็สรุปง่ายๆว่า ถ้วยแรกคือรสชาติแบบครีมบรูเล่ที่มีไอศครีมอยู่ด้านบนค่ะ ส่วนถ้วยที่สองคือเป็นทีรามิสุที่มีไอศครีมอยู่ด้านบน เมนูนี้เธอให้สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ เพราะว่าทั้งหมดนี้อร่อยมากจริงๆ สมกับที่ได้ยินมาไม่ผิดหวังเลยค่ะ จากนั้นก็มาที่ร้านที่สองร้านนี้เรียกว่าเป็นร้านดังที่เหล่ายูทูบเบอร์มากันแทบจะทุกคนเลยละคะ นั่นก็คือร้านวัฒนาพาณิชย์ ซึ่งคุณเคที่ตื่นเต้นมาก เพราะร้านนี้ใหม่มากๆสำหรับเธอ แล้วด้วยชื่อเสียงความเก่าแก่ของร้านที่มีมานานตั้งแต่ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ทำให้อดตื่นเต้นไม่ได้ อย่างหม้อน้ำซุปใบใหญ่ที่อยู่หน้าร้าน เป็นหม้อที่ใช้มานานถึง ห้าสิบ ปีแล้ว มันดูเก่าแก่แล้วก็ขลังมากๆ แล้วพอคุณเคที่ได้ก๋วยเตี๋ยวที่สั่ง เธอก็ออกมายืนกินที่หน้าร้านเลยค่ะลดาคิดว่าเธอน่าจะอยากให้เห็นวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวด้วยหรือเปล่า จึงออกมายืนเพื่อให้เห็นเป็นฉากที่อยู่ด้านหลังค่ะ แล้วเธอก็บอกว่าที่ร้านนี้จะทำน้ำซุปแบบนี้ออกมาเหมือนกันทุกวัน เป็นเวลานานหลายสิบปี และชี้ให้ดูรอบหม้อที่เป็นขอบหนาๆ นี่คือร่องรอยของซุปที่หกเลอะออกมาตลอด เป็นเวลานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว จากนั้นคุณเคที่ก็ลองตักซุปกิน แล้วก็บอกว่า เอาจริงๆ เธอไม่อยากจะบอกแบบการตลาดว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวที่ดีที่สุดเท่าที่เคยกินมา แต่เธอกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบนี้บ่อยมากตลอดเวลาที่อยู่ประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีรสชาติเหมือนอาหารเช้าตามฟาสต์ฟู้ดที่คุ้นเคยกันทั่วไป ซึ่งก็อร่อยดี แต่ก๋วยเตี๋ยวของร้านนี้แตกต่าง ที่นี่มีรสชาติที่เข้มข้นมากกว่า ให้ดูที่ด้านบนของน้ำซุปจะมีไขมันอยู่เยอะกว่านี่อาจเป็นที่มาของความเข้มข้นที่รู้สึกนี่ได้ค่ะ จากนั้นเธอก็ลองกินเส้นเข้าไป บอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้อร่อยมากๆ คุ้มค่าที่จะมากิน เนื้อก็นุ่มมากๆ อร่อย เข้มข้น สะอาด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามนี้เจ๋งจริงๆ จากนั้นคุณเคที่ก็ย้ายเข้ามานั่งในร้าน แล้วบอกว่าอีกเมนูที่ทุกคนต้องมาลองคือ เนื้อแพะในน้ำซุปที่ผสมสมุนไพรชามนี้จะคล้ายๆซุปเนื้อตุ๋น แต่ในชามคือเนื้อแพะค่ะ ปกติจะไม่ได้มีขายตลอดเวลาเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขายอยู่ทุกวัน เมนูนี้ที่ร้านแนะนำให้คุณเคที่ลองกินดูค่ะ ซึ่งเธอยังไม่เคยกินเนื้อแพะในประเทศไทยมาก่อนเลย จากนั้นก็ลองตักกินเข้าไปหนึ่งคำค่ะ พอได้เคี้ยวเธอถึงกับร้องว่า โอ้ my god จากนั้นก็ตักน้ำซุปกินตามเข้าไป ก็บอกว่า ว้าวนี่มันน่าเหลือเชื่อ เธอบอกว่าชามนี้คือสุดยอดก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยมาก แต่ชามนี้ซุปเนื้อแพะนี่น่าทึ่งมากกว่า เธอรู้แล้วว่าทำไมพนักงานจึงแนะนำให้เธอกินเมนูนี้ แล้วพอตักน้ำซุปแพะกินอีกครั้ง แล้วก็ร้อง โอ้ my god ออกมาอีกค่ะ เหมือนรู้สึกทึ่งกับรสชาติที่อร่อยแบบไม่รู้จบจริงๆและหากมีโอกาสมาที่นี่ก็อย่ามาแค่เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่มีมานาน ห้าสิบ ปีเท่านั้นนะ แต่อยากชวนให้ทุกคนมากินซุปเนื้อแพะนี่มันสุดยอดมากๆ และเมนูแนะนำสำหรับร้านนี้ของเธอคือ ชามนี้เลยค่ะ ซุปเนื้อแพะ นี่เป็นหนึ่งในเมนูที่ดีที่สุดในประเทศไทย เมนูหนึ่งที่เธอกินมาเลยล่ะค่ะ และที่ต่อไปคุณแคทที่มาที่สยามพารากอนเธอตั้งใจมาที่ร้านขนมหวานที่ฮิตสุดๆในตอนนี้ นั่นคือร้านปังชา แล้วเมนูที่อยู่ตรงหน้าเธอคือ ขนมหวานที่ราคาประมาณ สิบ ปอนด์หรือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เหรียญ แต่เธอก็เข้าใจค่ะ ว่าทำไมขนมนี้ถึงราคาสูง เพราะเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้ ที่นี่จะขายแต่ขนมที่มีรสชาติชาเท่านั้น คุณแคทตี้ก็บอกว่าเธอยังไม่สามารถบอกได้ว่า ชาไทยมีรสชาติที่เข้มกว่าชาอังกฤษ สิบ เท่า หรือหวานกว่า สิบ เท่า หรือจะมีความครีมมี่มากกว่า สิบ เท่าอะไรแบบนั้นได้ เพราะขนมส่วนใหญ่จะมีกะทิและนมข้นหวานอยู่เยอะ แต่ขนมของร้านปังชาได้ปรับรูปแบบใหม่ให้ดูน่าสนใจมากขึ้น ไม่น่าเชื่อว่าทุกอย่างถูกทำที่ร้านนี้เลย ที่นี่เหมือนโรงงานผลิตเล็กๆ ก่อนที่จะออกมาเป็นขนมหวานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้ และคุณเคที่ก็หันไปดูที่ด้านหลัง เห็นพนักงานทำน้ำแข็งเป็นโดมขึ้นมา แล้วจุดถัดมาจะมีพนักงานเตรียมโรยเครื่องต่างๆลงไปในถ้วยขนม ซึ่งในนี้มีทั้งขนมปัง ไข่มุก วิปครีม และอัลมอนด์ รวมทั้งเครื่องที่มีรสชาติอื่นๆที่เธอไม่รู้อีกหลายอย่างเลยละค่ะ คุณแคทที่ทึ่งมากและบอกตรงๆว่าตื่นเต้นจริงๆ ที่จะได้กิน แล้วลองตักขนมปังกินก่อน เธอบอกว่านี่เป็นขนมปังที่แช่อยู่ในน้ำชาไทย อร่อยและนุ่มมาก ตัวขนมปังคล้ายกับขนมปังเท็กซัสเลย จากนั้นก็ตักชาไทยกินต่อ แล้วเธอก็ร้องว้าว ออกมาทันที แล้วบอกว่านี่ครีมมี่มากๆ ความรู้สึกเหมือนกินหิมะเข้าไปเลยค่ะ ส่วนในช้อนก็ยังมีทั้งชาไข่มุก และเหมือนมันสำปะหลัง และรสชาติอื่นๆ อีกเยอะเลยค่ะ พอเธอกินเข้าไปอีกครั้งก็พูดออกมาอีกว่า Oh my god มันดีมากจริงๆ เนื้อสัมผัสเหมือนนุ่มเหมือนหิมะ ครีมมี่สุดๆ และยังมีเครื่องที่อยู่ข้างในไข่มุกที่พอกินแล้วเหมือนกระจายในปาก มันอร่อยมากๆเลยค่ะ
คุณเคที่ดูขนาดของขนมชาไทย แล้วก็คิดว่าแบ่งกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ย ไม่เคยกินขนมหวานขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อน และยังรู้สึกว้าวและทึ่งกับรสชาติทุกครั้งที่กินจริงๆค่ะ ซึ่งร้านปังชานี้เธอได้มาจากมิชลินไกด์ที่ร้านลูกไก่ทองแนะนำว่าเป็นขนมหวานประจำร้านคือปังชา และปังชานี้ก็เป็นร้านขนมหวานที่ขายแต่ชาไทยเท่านั้น ส่วนชื่อปังชาก็คือขนมปังกับคาไทยนี่เอง ร้านนี้เธอให้ร้อยเต็มสิบเลยค่ะ เพราะเจ๋งมากๆ จากนั้นคุณเคที่ก็ไปที่ตลาดจอร์จแฟร์ค่ะ ตลาดนี้เป็นที่นิยมกันในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และที่นี่มีเมนูที่เธออยากลองกินมากๆ ก็คือเล้งแซบที่เป็นซุปเนื้อสูงๆ เหมือนโครงกระดูกไดโนเสาร์ พอต่อกันแล้วเหมือนภูเขาไฟ มีน้ำราดที่เผ็ดมากๆด้วย เธอตื่นเต้นมากๆที่จะได้กินแทบอดใจรอไม่ไหวเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เธอสั่งเล้งแซบไปแล้ว เป็นขนาดใหญ่สุดเท่าที่ร้านจะมี หลังจากรอไม่นาน เล้งแซบขนาดใหญ่พิเศษก็มาวางตรงหน้า คุณเคที่ถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ เพราะเล้งจานนี้ขนาดใหญ่มากจริงๆ แต่ก็สวยมากด้วย คุณเคที่บอกว่านี่อาจจะเป็นการเสียเงิน สามสิบ เหรียญหรือประมาณ หนึ่งพัน บาทที่เจ๋งที่สุดของเธอเลยก็ได้นะคะ แล้วเธอยังบอกว่าอาหารที่เป็นไซส์ใหญ่พิเศษแบบนี้จะต้องใช้เวลาประกอบนานมาก ดังนั้นบางส่วนก็จะเย็นไปแล้ว อาจจะไม่ร้อนๆเหมือนตอนทำเสร็จใหม่ๆ ซึ่งเธอก็เข้าใจค่ะ และอาหารบางอย่างก็อาจจะเอาไว้โชว์ ไม่ได้เน้นที่จะต้องกินอย่างเดียว ก็อาจจะต้องใช้เวลากับความสวยงามของการจัด ไม่ได้เน้นที่รสชาติแบบที่ต้องกินทันทีที่ปรุงเสร็จ และตอนนี้คุณเคที่เริ่มงงเล็กหน่อยค่ะ ไม่รู้จะเริ่มกินตรงไหนก่อนดี คิดไปคิดมา เธอก็ตัดสินใจค่อยๆดึงชิ้นที่หลวมออกมากินก่อน พอกินเข้าไปก็บอกว่าโอเคโอเค เนื้อนี่ดีมากๆ จากนั้นก็ลองกินน้ำซุปตามเข้าไปด้วยแต่พอกินปุ๊บ คุณเคที่ถึงกับหน้าแดงเหมือนจะร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่าเผ็ดมาก แล้วบอกว่าเหมือนกินน้ำมะนาวเข้าไปด้วยเลย ทั้งเผ็ดและเปรี้ยวมากๆ แต่ก็อร่อย นี่เป็นความอร่อยที่เจ็บปวดจริงๆ แต่แม้ว่าอาหารจานนี้จะเปรี้ยวและเผ็ดมาก แต่คุณเคที่บอกว่านี่คืออาหารจานที่สวยที่สุดเท่าที่เธอเคยลองกินมาเลยค่ะสำหรับเล้งไซส์ใหญ่สุดแบบนี้ เธออาจจะต้องใช้เวลากินเป็นชั่วโมงแน่ แล้วเธอพบว่าที่โครงกระดูกด้านในมีเนื้อเยอะกว่าด้านนอกค่ะ คุณเคที่บอกว่าเธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นมนุษย์ถ้ำแล้ว อีกอย่างคือเล้งจานนี้ใหญ่มากๆ ควรกินด้วยกัน ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลย ไม่ใช่แค่ สี่ถึงห้า คนแน่ๆ เพราะจานนี้ใหญ่มากจริงๆ และราคา สามสิบ เหรียญสำหรับที่อเมริกาอาจจะได้แค่สลัดจานหนึ่งเท่านั้นเอง ดังนั้นเธอคิดว่าสำหรับเล้งจานใหญ่แบบนี้ราคานี้คุ้มค่ามาก จากนั้นมากันที่ร้านสุดท้าย เป็นร้านที่คุณเคที่บอกว่าอยากลองกินมานานแล้ว คือยำกุ้งเต้น ที่เรียกว่ากุ้งเต้น เพราะว่าทำจากกุ้งสด ปรุงกับเครื่องยำต่างๆ คลุกเคล้าเข้ากับตัวกุ้งเป็นๆ เมนูนี้เธอก็เลยแอบหวั่นใจนิดหน่อยค่ะ เพราะยังไม่เคยกินมาก่อน แล้วก็เป็นเมนูที่ต้องกินกุ้งแบบดิบๆด้วย ราคายำกุ้งเต้นนี้ที่ติดไว้คือราคา แปดสิบ บาทเลยค่ะพอเธอได้รับมาก็มองดูว่าจริงๆ กุ้งข้างในยังไม่ตายเลย ยังกระโดดไปมาอยู่ในกระปุก แล้วก็ตัวเล็กมากๆ ส่วนด้านล่างของกระปุกจะมีพวกเครื่องยำต่างๆ เช่น ต้นหอม หัวหอม พริก และเครื่องปรุงที่อยู่ด้านล่าง เธอคิดว่าอาจจะต้องเขย่าเวลากิน เธอก็บอกว่าเคยกินกุ้งมาเยอะมาก แต่ยังไม่เคยมีครั้งไหนที่จะรู้สึกแย่เหมือนตอนนี้แม้เธอจะไม่ได้พูดเธอก็พยายามตักกินเข้าไปหนึ่งคำจนได้ค่ะ หลังจากที่พยายามกิน เธอหันไปขอโทษทางร้าน ซึ่งเธอไม่รู้ว่าจะต้องพูดขอโทษเป็นภาษาไทยว่ายังไงบ้าง เพราะตอนนี้หน้าร้านยำกุ้งเต้นเลอะไปด้วยกุ้งที่กระโดดหนีจากถ้วยตอนที่เปิดฝาเมื่อกี้นี้ค่ะ และคิดว่าเดี๋ยวเธอจะทำความสะอาดหน้าร้านให้ เธอก็บอกว่ารสชาติยำกุ้งเต้นไม่ได้แย่เลยจริงๆ ตัวยำอร่อยมาก เหมือนกับสลัดทะเล ส่วนตัวกุ้งก็นิ่มไปหมด ไม่มีกระดูกเลย จริงๆ มันเหมือนกุ้งเด็กมากกว่า เพราะไม่มีเปลือก พอเคี้ยวไปก็มีความกรุบกรอบของหัวหอม และรสชาติจัดจ้านของน้ำซอสยำด้วย แต่เธอรู้สึกว่าสำหรับเมนูนี้กุ้งไม่จำเป็นต้องให้มีชีวิตก็ได้ ใช้กุ้งที่ทำให้สุกแล้วมาทำก็น่าจะอร่อย แต่เธอก็เข้าใจว่านี่ก็อาจจะเป็นวิธีการเสิร์ฟอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้อาหารนี้ดูน่าสนใจมากขึ้นได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คืออาหารจานเด็ดที่คุณเคที่ตั้งใจจะกินให้ครบทุกร้านในวันนี้ค่ะ และนี่คือคลิปบางส่วนของคุณเคที่ที่เอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากใครอยากดูคลิปเต็มๆ ก็สามารถกดเข้าไปตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าคนที่ดูแล้วจะรู้สึกยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า ชอบคลิปกินของคุณมากเลยค่ะ เป็นสตรีทฟู้ดที่สมกับเป็นไวรัลจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่เคยเห็นเมนูครีมกล้วยเผาแบบนี้มาก่อนเลย แต่มันดูน่ากินมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูจากคลิปแล้วรู้เลยว่าอร่อยแน่นอน ไทยแลนด์ที่ชอบค่ะ กดไลค์ให้คลิปนี้เลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้ทำคลิปในกรุงเทพออกมาอีกเยอะๆนะคะ ขอให้ปลอดภัยเสมอค่ะ พระคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอศครีมน่ากินสุดๆเลย ดินสอโซแอลคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่เมืองไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม อาหารดีงามมากเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่า คลิปนี้น่ารักมาก โดยเฉพาะตอนที่มีโดมยักษ์กับกุ้งเต้น ยำเมนูนี้ต้องรีบตักเข้าปากเลยนะ ระวังมันจะกระโดดออกไป หนึ่ง สอง สาม แล้วอย่าหวังว่ามันจะกระโดดกลับเข้ามาล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณมากๆที่มาเยือนเมืองไทยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่ากินสุดๆ ขอบคุณมากนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบคุณมากเลยค่ะ ทั้งสวยและกล้ากินกุ้งเต้น มันอร่อยมาก ถ้าได้กินคู่กับเบียร์เย็นๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาหารจานต่อไปดูน่าอร่อยเลยค่ะ เส้นกับเนื้อดูน่ากิน แม้แต่น้ำซุปที่คุณลองก็น่าทานมาก อาหารไทยอร่อยจริงๆเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่เมืองไทยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สนุกดีค่ะ รสชาติเยี่ยมมาก กินเพลินเลย ชอบมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบที่คุณรีวิวจานเล้งแซบภูเขาไฟมากเลย มันเผ็ดจนเผาลิ้นได้ แถมยังทำให้ตาใสด้วยน้ำที่ร่างกายผลิตออกมาเองจากทั้งความสนุกและความเจ็บปวด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาหารไทยอร่อยมากค่ะ ร้องไห้แสดงความกินดีและก็ตกใจด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว้าว อยากเจอเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนไทยนี่ไอเดียเรื่องอาหารสุดยอดมากค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาสูตรจากที่อื่นมาปรับให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก ส่วนใหญ่ก็คือดีกว่าแบบต้นฉบับนะ แล้วสุดท้ายอาหารไทยเหล่านั้นก็โด่งดังไปทั่วโลกอีกที นี่แหละคือวิวัฒนาการของวัฒนธรรมที่ส่งต่อกันมายาวนาน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกครั้งที่ฉันมาไทย ฉันน้ำหนักขึ้นทุกทีเลย ขอโทษด้วยนะคะ ไม่มีเจตนาจะวิจารณ์แรง แต่อยากบอกว่าในเมนูเล้งมันมีเนื้อเยอะอยู่นะ แค่ต้องแงะหน่อย แล้วดูดเนื้อจากตรงข้อกระดูกมันอร่อยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เข้าใจว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการกินแตกต่างกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนที่คุณสั่งฉันก็นึกภาพออกเลยว่าจะต้องมี reaction แนวนี้แน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดีใจที่คุณได้ลองอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับฉันมันแพงไปหน่อย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันกินแค่ไอติมมะพร้าวก็พอแล้ว อันนั้นแหละที่อยากกินแค่ สิบถึงห้าสิบ บาทก็คุ้มแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามี plan มาเที่ยวปากีสถานบ้างไหมคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณอัปโหลดคลิปนี้ไปแล้วไม่กี่วันก่อนหรือเปล่าคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่นี่แพงเกินไปถ้าเทียบกับมาตรฐานของไทยค่ะ ฉันไม่มีทางไปกินแน่ และฉันก็ไม่อยากกินภูเขากระดูกแบบนั้นเลย มันแทบไม่มีเนื้อ และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าคุณน่ารักมากเลยค่ะ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและร่วมพูดคุยกันดังอบอุ่นนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลดาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ